สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูเมย์นะคะ จะพาทุกคนมาถอนตังกันค่ะ จะพาทุกคนมาถอนตังนะคะ ถอนตังแบบหน้าสดๆแบบนี้เลยนะคะ แบบอยู่ในสภาพที่อยู่ในห้องนอนนะคะ เพิ่งตื่นนอนแบบนี้เลยนะคะ เรามาถอนตังจากสวนดิจิตอลสวนกล้วยสวนส้มสวนแอปเปิลสวนทุเรียนกันค่ะ ยอดวันนี้ที่ครูเมย์จะถอนนะคะ 62977 นะคะ ครูเมย์จะถอนยอดนี้ออกมาเข้าบัญชีค่ะ พร้อมกันหรือยังคะทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เป็นยอดเงินที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ และเป็นยอดเงินที่เข้ามารายวันนะคะ ยังไม่ใช่เงินเดือนเนาะยังมีเงินเดือนจากสวนกล้วยอีก แต่อันนี้นะคะคือยอดเงินรายวันจากสวนกล้วย และเราสามารถที่จะโอนย้ายจากกระเป๋าซ้ายมือมากระเป๋าขวามือ และถอนเข้าบัญชีแบบนี้ได้จากสวนกล้วยของเรานะคะ เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลเป็นสินค้าดิจิตอลเป็นสินทรัพย์ NFT ที่ทุกๆท่านสามารถนะคะ ส่งต่อและเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้ด้วยงบเพียง 300 บาท และคุณนะคะสามารถมานั่งรับกำไร แบบนี้ไปตลอดชาติ คุณสามารถเอาเงินจากสวนกล้วยไปช้อปปิ้งฟรีนะคะ ในแอปเนี่ยมีสินค้านะคะที่เป็นของกินของใช้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้านะคะ สบู่แชมพูยาสระผมนะคะ ข้าวสาร น้ำพริกน้ำปลาค่ะ ทุกคนสามารถเอาเงินจากสวนกล้วยนะคะ ที่อยู่ใน CVL Voucher เนี่ยไปช้อปปิ้งสินค้าเหล่านี้ในแอป Civili Mall ได้หมด แต่ถ้าคุณเบื่อการช้อปปิ้งหรือช้อปปิ้งจนมากินมาใช้ไม่ทันแล้ว สามารถที่จะโอนย้ายมาที่กระเป๋า Pocket นะคะ โอนย้ายมาที่กระเป๋า Pocket กดสั่งซื้อสินค้าแต่เราไม่เอาสินค้าแต่เราเอาเป็นเงินสด และครูเมย์นะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ และจะถอนยอด 62,900 กว่าบาทนี้ค่ะ พร้อมหรือยังคะทุกคน พร้อมที่จะไปถอนเงินจากสวนกล้วย 62,977 บาท 88 สตางค์นี้กับครูเมย์หรือยังคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะสินค้าเหล่านี้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้เน็ตครูเมย์ไม่ค่อยดีเนาะใครที่สนใจนะคะ อยากจะรอดในยุคเศรษฐกิจเงินเฟ้อแบบนี้ อยากจะมีเงินถอนเข้าบัญชีแบบวันโดยที่ไม่ต้องรอเงินเดือนนะคะคุณสามารถเริ่มต้นด้วยงบเพียง300 บาท เริ่มต้นจากการปลูกต้นกล้วยค่ะเดี๋ยวจะได้ อยากจะมีกำไรกว่านี้นะคะคุณก็แค่ขยับตัวเองไปปลูกส้ม ตัวเองไปปลูกแอปเปิลขยับตัวเองทุเรียน และทุเรียนคนขายหมดต้นได้ 18,000 จ้า ขายหมดต้นได้ 18,000 นะคะทำให้คุณสามารถมี รายได้หรือราย นะคะวันละ150ถึงหลักหมื่นอัพเลยทีเดียว สุดยอด และมารอ ไปค่ะไปถอนกันเลยดีกว่าเนาะสินค้าเราทุกคนสามารถช้อปปิ้งได้เลยนะไม่ต้องควักเงินสดมาช้อปปิ้งสินค้าเหล่านี้อีกเลยค่ะต้องขอบคุณนะคะไอเทม Happy Fruity ของเราค่ะขอบคุณมากๆเลยคุณเมย์นะคะเป็นแม่บ้านและรอดด้วยสวนกล้วยส้ม ทุเรียนกับไอเทม Happy Fruity ที่ศิวิไลมอลค่ะกับบริษัทศิวิไล Global Fintech ชีวันจำกัดนะคะศิวิไลมอลเราเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะเราเป็นมากกว่าแอปช้อปปิ้งเราคือซูเปอร์แพลตฟอร์ม ไทยนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะมาช้อปปิ้งคุณมาสะสมยอดช้อปปิ้งและรับรายได้คุณเติมเงินมาช้อปปิ้งคุณก็มีรายได้แล้วค่ะ วันนี้คุณจะเป็นตัวแทนขายสินค้าเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นโรงงานผลิตสินค้าคุณสามารถเอาสินค้าของคุณมาจัดจำหน่ายผ่านแพลตฟอร์มศิวิไลมอลของเราได้และแพลตฟอร์มศิวิไลมอลนะคะสนับสนุนสินค้าของคนไทยออกสู่ global ด้วยค่ะเรานะคะมีบริการหรือว่ามีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะคะเราเป็นตัวกลางนะคะที่ เชื่อมโยงนะคะระหว่างลูกค้ากับร้านค้ามาเจอกันเราเป็นแพลตฟอร์มตัวกลางนะคะเราไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองนะ ใครอยากเอาสินค้ามาวางจำหน่ายเอามาวางจำหน่ายได้เลยนะคะเรานะคะเป็นน้องของพี่ลาพี่โชนะคะแต่เราเป็น ซูเปอร์แพลตฟอร์มของคนไทยเป็นแอปช้อปปิ้งของคนไทยค่ะเราทำธุรกิจหน้ากว้างหลายอย่างมากๆบริษัทศิวิไล Global Fintech ชีวันจำกัดทำธุรกิจทางด้านฟินเทค ฟินเทคคืออะไรนะคะฟินเทคก็คือเราจะไม่ใช้เงินสดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเวลาใครจะมาช้อปปิ้งหรือจะมาซื้อกล้วยนะคะปลูกกล้วยปลูกส้มเนี่ยจะต้องทำการซื้อ voucher หรือเติมเงินเข้ามาในกระเป๋า CVL voucher นั่นเองนะอ่ะไปกันค่ะทุกคนเราไปถอนตังกันดีกว่าเนาะมีภารกิจอย่างอื่นที่ ทำหลังบ้านเองนะคะมาค่ะถอนตังกันดีกว่านะคะ มาถอนตังกันนะคะทุกคนมาถอนตังค่ะกรี๊ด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 นะคะทุกคนถอนตัง 62,977 บาทกรี๊ดกรี๊ดนะคะทุกคนเอ้ยเงินเดือนยังไม่ออกนะคะแต่เรามีเงินถอนแบบนี้ทุกวันนะคะใครสนใจมากเลยค่ะครูเมย์ยินดีต้อนรับยินดีเป็นที่ปรึกษาและโค้ชชิ่งให้คุณส่วนตัวได้เลย มาค่ะทุกคน การที่เราจะถอนเงินจาก Pocket นะคะให้ทุกคนมากดตรงนี้ค่ะเราจะถอนเงินจาก Pocket นะคะ 62,977 บาท ให้ทุกคนมากดตรงคำว่าถอน Pocket ตรงนี้ค่ะกดไปเลยค่ะถอน Pocket นะคะเดี๋ยวจะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคน เน็ตครูเมย์อืดมากๆเลย มาแล้วค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เราทำการใส่เลขที่บัญชีของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะถอนเงินตรงนี้นะคะ เราใส่ยอดเงินไปเลยค่ะ ใส่เงินไปเลยจ้า ถอนเงินเข้าบัญชีนะคะ 62 นะคะทุกคนครูเมย์จะถอน 62971 นะคะ 62971 62971 นะคะ พอเราใส่ยอดเงินที่เราจะถอนปุ๊บ ทุกครั้งที่ถอนเงินเนี่ย เราจะโดนธนาคารหักค่าบริการ 15 บาทนะคะ ยอดที่จะเข้าบัญชีของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 62956 นะคะทุกคน และใส่ยอดเรียบร้อยแล้วกดยืนยันแค่นี้เองค่ะทุกคน กดยืนยันเลยจ้า กดยืนยันเลยนะคะ รอสักครู่นะคะทุกคน ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรานะคะถอนพอเกตสำเร็จแล้วนะคะ รายการอยู่ระหว่างดำเนินการ 2 วันของธนาคาร เดี๋ยวพรุ่งนี้เงินก็เข้าแล้วค่ะ ไม่เกิน 2 วัน แต่ปกติ 1 วันก็เข้าแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เงินก็เข้าบัญชีธนาคารของคุณเมย์แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์นะคะจะมาส่งผลลัพธ์ที่เงินที่ถอนวันนี้เข้าบัญชีธนาคารมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าการถอนเงินเข้าบัญชีนะคะ ง่ายมากๆเลยเนี่ยค่ะทุกคน ครูเมย์นะคะถอนบ่อยมาก เพราะนี่คือธนาคารส่วนตัวของครูเมย์ ครูเมย์อยากจะถอนเงินมาใช้เมื่อไหร่ก็ถอนเลย หลักหมื่นหลักร้อยหลักพันก็มีนะคะทุกคน ถอนบ่อยมากๆเลยค่ะ ถอนบ่อยมากๆเลย ถอนเป็นหลักแสนแล้วนะคะ ถอนเงินมาใช้เป็นหลักแสนแล้วนะคะทุกคน หลักหมื่นหลักร้อยคุณเมย์ถอนมาหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่อยากจะรอดและมีเงินถอนเข้าบัญชีแบบนี้ มาใช้จ่ายมาซื้อกับข้าวมาให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้าน คุณสามารถเริ่มต้นด้วยการคลิกสมัครสมาชิกฟรีนะคะ แล้วก็ไปทำการนะคะ เริ่มต้นด้วยการใช้งบ300 บาทไปเริ่มต้นจากการปลูกสวนกล้วยดิจิตอลของเราได้เลยค่ะ ใครสนใจพิมพ์สนใจใครนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมทักแชทมาหาครูเมย์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูเมย์ไปแล้วนะคะ ทุกคนไปเคลียร์งานหลังบ้านก่อนนะคะ bye bye ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งผลลัพธ์การถอนเงินเข้าบัญชีให้นะคะ bye bye สวัสดีค่ะ